สวัสดีครับ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณต่อไปนี้ มันคือ พี เอส Vita นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Sony ได้ผลิตมันออกมานานแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันเออดูไม่ค่อยฮิตสักเท่าไหร่เลยนะครับ รูปทรงมันคล้าย พี เอส พี มากเลยครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของมันกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้คุณก็ได้อยู่ในแล็บของผมแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกคุณไปแล้วนะครับ ว่าผมจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของเครื่อง พี เอส Vita นี้นะครับ โอเคครับ มาลองกันเลย เริ่มแรกนะครับ ผมจะใช้หมัดหรือมือนะครับ เปล่าๆนะครับ ต่อยไปที่เครื่อง พี เอส Vita อย่างแรงนะครับ อ้าว เฟล ต่อยไม่โดน โอเคครับ ผลปรากฏออกมาว่า พี เอส Vita ไม่เป็นอะไรนะครับ เครื่องอื่นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้นี่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ จะส่งผลกระทบต่อเครื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ ผลปรากฏออกมาแล้วครับ เครื่องนี้นะครับ มีรอยบุบแตกนะครับ เป็นรูนะครับ แต่ไม่ถึงกับทะลุนะครับ เราจะมาดูส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอนะครับ ไม่มีเอ่อผลกระทบอะไรเลยนะครับ ซึ่ง เราจะมาดูกันให้ดีๆนะครับ ทนทานจริงๆครับ และเครื่องนี้นะครับ ก็เอาทิ้งไปได้เลยนะครับ เราจะมาดูเครื่องต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เครื่อง พี เอส Vita ของคุณนั้นพังได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้เอ่อปืนลูกโม่นะครับ ซึ่งเป็นลูกโม่ธรรมดาธรรมดานะครับ และผมได้บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ผมจะมาตั้งตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันครับว่าเครื่อง พี เอส Vita นั้นจะเป็นอย่างไร ผมได้ยิงไปที่หน้าจออย่างแรงนะครับ ซึ่งมันก็ เป็นรอยบุบนะครับ และแตกนะครับ เราจะมาลองยิงอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เนื่องจากเรายิงโดน เอ่อ ขอบนะครับของเครื่องนะครับ ทำให้ขอบของเครื่องนั้นบุบไปได้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ยังไม่ดับนะครับ สามารถใช้เล่นได้ต่อนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูที่เครื่องต่อไปกันบ้างนะครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับ ผมจะใช้อาวุธหนักแล้วนะครับ โอเค
Hit me! I dare you!
อาวุธหนักของผมนะครับ คือสิ่งนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ เฟลนะครับ ไม่โดนนะครับ เอาใหม่ครับ เฮ้ย โอเคครับ โดนแล้วครับ น่าทึ่งมากครับ พี เอส Vita ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ นะครับ พี เอส พี เอส Vita นี้ทนทานมากนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีระบบซ่อมตัวเองด้วยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ พี เอส Vita เครื่องนี้นะครับ ท่านใดที่ซื้อมานะครับ คุ้มมากจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเราเหลืออีก เอ่อ สองเครื่องครับ แต่ว่าเราทำหายไปแล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องนี้แหละครับ เราจะ ใช้
Why waste bullet on such a teeny man?
อาวุธ ที่หนักที่สุดนะครับ โอเคนะครับ โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ รายการของเรากำลังจะดำเนินต่อไปนะครับ พี เอส Vita นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ เราจะมาลองโยนทิ้งน้ำกันบ้างนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า พี เอส Vita หรือว่าเครื่องอื่นๆนะครับ พี เอส พี เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ โดนน้ำไม่รอดทุกอย่างเลยนะครับ แต่เราจะมาดูนะครับว่า พี เอส Vita เครื่องนี้จะเป็นอะไรไหมนะครับ ไปแล้วครับ พี เอส Vita ของเรา เราจะส่งทีมงานนะครับ ออกไป เอ่อ ดำน้ำดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทีมงานของเราพร้อมแล้วครับ โดดเลยครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเห็นมันตกลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช่ด้วยนะครับ มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมยังไม่เห็นนะครับ ว่าหน้าจอมันเป็นยังไงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ โอ้โห น่าเหลือเชื่อมากครับ พี เอส Vita ไม่ดับครับ เราจะมาลองเล่นกันนะครับ อือหือ พี เอส Vita นะครับ อ้าว เวรกรรม หายเลย